ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ แล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนๆสมาชิก ช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็มากับอาการนะครับ อาการยอดฮิตตอนนี้เลยก็คือนะครับแอปพลิเคชันนะครับ ไลน์เข้าไม่ได้นะครับ หน้าจอดำเด้งออกนะครับ แล้วก็แอปอีกหลายๆแอปนะครับที่กำลังคืบคลานเข้ามานะครับ เด้งปากันเด้งหยุดการทำงานอยู่ณตอนนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่เจอปัญหานี้นะครับสำหรับใครที่เจอปัญหานี้ อย่าเพิ่งไปล้างเครื่องนะครับ อย่าเพิ่งล้างเครื่อง อย่าเพิ่งโหลดแอปติดตั้งใหม่นะครับ มันเป็นเพราะนะครับมันเป็นเพราะ System ของ Google นะครับ ก็คือโปรแกรมของ Google นั่นเองมีปัญหาอยู่นะครับ เพื่อนๆอย่าเพิ่งลบข้อมูล อย่าเพิ่งล้างข้อมูลเครื่องนะครับ ก็ต้องลองทำตามคลิปนี้ของนายช่างจนดูก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับที่มันเกิดปัญหาตอนนี้ก็คือนะครับ เป็นที่ระบบที่มีชื่อว่านะครับ Android System Web View นั่นเองนะครับ Android System Web View ทำหน้าที่อะไรนะครับ Android System Web View ทำหน้าที่ประมวลผลภาพต่างๆนะครับ ประมวลผลภาพนะครับที่ใช้กับ Android ทุกรุ่นนะครับ มีมาตั้งแต่นานแล้วนะครับ แต่พอนะครับ Android System Web View นะครับ ได้อัปเดตตัวของมันเองนะครับ อัปเดตปุ๊บนะครับ ตัวเวอร์ชั่นของ Android System Web View นี้มีปัญหานะครับ ก็คือว่า Android System Web View มีปัญหาอยู่นะครับ พอมันอัพปุ๊บมันก็จะมีปัญหาทันทีนะครับ เพราะว่าตัวของมันเองนะครับ โปรแกรมที่ปล่อยให้อัปเดตมันมีปัญหานะครับ มันก็อัพไปเครื่องมือถือ Android นะครับแต่จนเชื่อว่าหลายๆคนตอนนี้มีปัญหานี้อยู่นะครับ วิธีแก้ไขอย่างไรนะครับ วิธีแก้ไขอย่างไรนะครับ อันดับแรกนะครับ เพื่อนๆเข้าไปนะครับที่ Play Store ของเรานะครับ Play Store ของเรานะครับ กดเข้าไปที่ Play Store นะครับ กดเข้ามาที่ Play Store แล้วเพื่อนๆมาพิมพ์นะครับ พิมพ์คำว่า Android System Web View ตัวนี้เห็นไหมครับ Android System Web View นะครับ พิมพ์ตามนายช่างจนเลยนะครับ ถ้าดูไม่ทันก็ stop ไว้ก่อน แล้วก็ค่อยพิมพ์นะครับอพอพิมพ์ได้เสร็จปุ๊บนะครับ เพื่อนๆกดเข้าไปนะครับ เพื่อนๆจะเจอคำนี้นะครับ Android System Web View นะครับ ถ้าเป็นเครื่องรุ่นใหม่ๆนะครับถ้าเป็นเครื่องรุ่นใหม่ๆมันจะมีแบบนี้นะครับสมมุติว่า แบบนี้เดี๋ยวนายช่างจนจะกดไลน์นะครับ นายช่างจนจะกดไลน์นะครับ ปุ๊บนะครับมันมีคำว่า ติดตั้งแบบนี้นะครับ หรือว่าถอนการติดตั้งนะครับ ให้เพื่อนๆถอนการติดตั้งนะครับ ห้ามติดตั้งนะครับให้เพื่อนๆกดคำว่าถอนการติดตั้งตรงนี้ออกไปนะครับใน Android System Web View นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้ามันมีคำว่าถอนการติดตั้งให้เรากดนะครับให้เรากดถอนการติดตั้งนะครับไปใช้ ระบบเดิมนะครับก็คือเวอร์ชั่นก่อนหน้าที่ตัวมันจะอัปเดตนั่นเองนะครับ มันก็จะใช้งานได้นะครับเราก็จะกลับไปใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ แอปพลิเคชันอื่นๆได้นั่นเองนะครับเราย้อนกลับก่อนนะครับย้อนกลับให้มันเป็นเวอร์ชัน เก่าก่อนนั่นเองนะครับเพื่อที่ว่า Google จะปล่อยเวอร์ชันใหม่มาเราค่อยอัพข้ามเวอร์ชันที่มีมีปัญหานี้ไปนะครับเราใช้เวอร์ชันเก่าก่อนนะครับเราก็อัพข้ามไปเวอร์ชันใหม่ แต่เวอร์ชันมีปัญหานี้เราจะไม่ใช้นะครับเราคือย้อนมาตรงนี้ก่อนนั่นเองนะครับรอให้มีเวอร์ชันใหม่มานะครับนายช่างจนคิดว่าคงไม่นานนะครับ Google ก็จะปล่อยเวอร์ชันใหม่มานะครับให้เราอัพข้ามไปนั่นเองนะครับ เราก็กดถอนการติดตั้งนะครับหรือถ้าใครมีกดถอนการติดตั้งให้กดถอนการติดตั้งนะครับแล้วเพื่อนๆก็จะใช้งานเป็น Android System Web View เวอร์ชันเก่านะครับมันก็จะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมปกตินะครับแอปพลิเคชันก็จะไม่หยุดการทำงานนั่นเองนะครับ แต่นะครับแต่เพื่อนๆไม่มีคำว่าถอนการติดตั้งล่ะใช่ไหมครับ แต่เกิดปัญหานะครับ แต่ส่วนมากนะครับที่นายช่างจนเจอนะครับถ้าเครื่องไหนที่ไม่มีถอนการติดตั้งจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับแต่ถ้าเครื่องไหนที่มีปัญหาแต่ไม่มีคำว่าถอนการติดตั้งนะครับเพื่อนไปอย่างนี้เลยนะครับ ออกมาที่หน้าโฮมนะครับไปที่การตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับเข้าไปที่การตั้งค่านะครับกดเข้าไปที่การตั้งค่าแล้วเพื่อนๆไปที่คำว่าแอปพลิเคชันหรือจัดการแอปพลิเคชันนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ พอกดเข้ามานะครับให้เพื่อนๆกดที่คำว่าแอปนะครับ อ่ากดที่คำว่าแอปพลิเคชันนะครับ แล้วเพื่อนๆก็ ถ้าเป็นซัมซุงนะครับจะมี ขีดสามขีดหรือจุดสามจุดมุมบนขวานะครับให้กดนะครับ แต่ตอนนี้นะช่างจนใช้เป็นหัวเว่ยนะครับให้กดที่อื่นๆตรงนี้นะครับ กดอื่นๆก็กดแสดง นะครับแสดงกระบวนการของระบบก็คือแสดงแอปพลิเคชันของระบบนั่นเองนะครับกดเข้าไปนะครับ พอกดเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับ เพื่อนๆก็เลื่อนไปหา Android System Web View นั่นเองนะครับ เดี๋ยวนายช่างจนจะ ลองเข้าไปหานะครับ Android System Web View นะครับ ว่าเครื่องนี้จะมีหรือเปล่า โอเค มีแล้วนะครับ เห็นไหมครับอ่า สมมุตินะครับ อันนี้นายช่างจนกดปิดใช้งานไปแล้วนะครับ สมมุตินะครับ มันเปิดใช้งานอยู่นะครับ มันเปิดใช้งานอยู่นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กด บังคับหยุดตรงนี้นะครับ บังคับหยุดหรือปิดใช้งานไปเลยนะครับ อ่ะกดบังคับหยุดนะครับ ปุ๊บนะครับแล้วกดตกลงนะครับ แค่นี้นะครับก็ให้ Android System Web View ไม่ทำงานนั่นเองนะครับ ก็อาจจะช่วยให้นะครับมือถือของเรา กลับมาใช้งานได้ดีเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยแบบไหนก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ได้ไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ บางเครื่องก็ได้ บางเครื่องก็ไม่ได้นะครับ แต่ นะครับนายช่างจนจะมีคลิปต่อไปนะครับนายช่างจนจะลงให้คลิปต่อไปนะครับ ว่าถ้าไม่ได้แล้วควรไปแบบไหนต่อนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นายช่างจนก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้นายช่างจนด้วยนะครับ คลิปต่อไปนายช่างจนจะมาพูดถึง แอปเด้งแบบนี้อีกนะครับ เพราะหลายคนเจอปัญหาตอนนี้นะครับ เดี๋ยวนายช่างจนจะมาลง ให้ได้รับชมรับฟังกันต่อไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ